เพิ่มความมั่นใจได้ง่ายด้วยโปรแกรมโบท็อกผิวหน้าผากเรียบเนียนดูดีขึ้นภายใน 7 วัน เอ็มเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับบริเวณผิวหน้าผากที่มันมีรอยย่นขึ้นอยู่ตามวัยนะครับมันก็เลยทำให้เอ็มเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจเวลาส่องกระจกถ่ายรูปต่างๆ โดยเฉพาะเวลาเราเจอลูกค้าครับเราต้องใช้หน้าตาในการเจอลูกค้าตลอดเวลาครับทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจแล้วก็เริ่มรู้สึกกังวลครับหลังจากที่เพื่อนสนิทนะครับแนะนำให้เอ็มเนี่ยลองเข้ามาปรึกษากับคุณหมอที่ Bangkok Smart Clinic นะครับเอ็มก็ได้ทำการฉีดโบท็อกที่หน้าผากไปแล้วเพียง 7 วันนะครับริ้วรอยที่เคยเป็นเนี่ยรู้สึกจางลง หน้าผากเรียบเนียนขึ้นดูเป็นธรรมชาติครับตื่นมาตอนเช้ามองกระจกรู้สึกว่าดูดีมากครับดูลุคสดใสขึ้นแล้วก็หน้าไร้ริ้วรอยเลยครับ รู้สึกว่าการทำงานเนี่ยเป็นเทรนเนอร์เนี่ยมันง่ายขึ้นมากครับ เพิ่มความมั่นใจให้เอ็มมากยิ่งขึ้น ฝากถึงทุกคนนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับริ้วรอยที่หน้าผากเหมือนเอ็มนะครับอยากให้มาลองปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญที่ Bangkok Smart Clinic ดูนะครับก็มาลองทำดูแล้วก็เพิ่มความมั่นใจได้ดีขึ้นมากๆเลยนะครับแล้วก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็สามารถเพิ่มความมั่นใจได้เหมือนกับเอ็มครับ